กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับ ที่พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มายามเบ็ดปลาชะโดนะครับ กับยามลอบนะครับ ที่ใส่ไว้นะครับเนาะ จั่งใดก็พาพ่อแม่พี่น้องไปยามเลยนะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ จั่งใดก็ไปยามพร้อมๆ กันนะครับ จั่งใดก็ขอให้หมานนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะครับเนาะ เอาไปเลยครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ คือเก่าแหละพี่น้อง มาเบิ่งหลังแรกนะวันครับ รอบหลังแรกครับ มาลุ้นว่ามันจะมีฮอยเข้าบ่นะครับเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้บ่น่าจะเข้านะครับ บ่เข้าแน่นอนครับผม เอา จั่งใดก็ไปลุ้นหลังต่อไปนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับเนาะ เบื้องหลังนี่พี่น้อง รู้สึกว่ามีฮอย ผมว่าแล้วพี่น้อง ผมว่าแล้วครับผม นี่ครับมันมีฮอยอันตำพี่น้อง เข้าอีหลีครับผม เอา ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาเบิ่งนะครับ เข้าอีหลีพี่น้อง มื้อนี้หมานแล้วพี่น้องครับผม มาเบิ่งนำกันครับ มาลุ้นนำกันนะครับเนาะ อันนี้คือปลาค่อนะครับ เข้านะครับ ผมเห็นตัวแล้วนะครับนะ มาลุ้นนำกันครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับ ตัวบักใหญ่พี่น้อง นี่ครับผม โอ้ ตำจนว่าไอ้หัวเลื่อนหมดนะครับนะ ผมขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงก่อนนะครับนะ จังใดก็ ขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงนะครับ ขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงครับพี่น้อง ยังแห้งอยู่นะครับ เพิ่งเข้านะครับเนาะ นี่พี่น้อง นี่นะครับ โลครับมีแท้ครับไส้โลนะครับนะ ยังไงผมขออนุญาตแปลงลอบแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปยามหลังต่อไปนะครับเนาะกับยามเบ็ดนะครับครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานแล้วนะครับมีแต้มแล้วนะครับนะ ปลาคอใส่โลครับพี่น้อง ยามลอบนะครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องยามลอบถึงยามเบ็ดนะครับเนาะ ยามเบ็ดบักลายครับผม ยามลอบปลาค่อใหญ่นะครับ เอาจังไดก็มันหมานนำกันนะครับ จังไดก็ไปรุ่นนำกันอีกครับผม จังไดก็มาเบิ้งรอบหลังนี้นะครับนะ พี่น้อง มันสิหมานบ่ครับ มันมีหอยตำนะพี่น้องหลังนี้ บ่เข้าเลยครับ อ่ะมาเบื้องหลังต่อไปพี่น้องมาเบื้องรอบหลังต่อไปนะครับพี่น้องครับ อย่างไรผมก็พาเบื้องเบ็ดก่อนดีกว่าครับ นี่ครับเบ็ดของเรา มีหอยตึกตักบ่วะ โอ้หลุดพี่น้องครับ สงสัยมัน บ่หลุดก็มีคนเอาแหละคิดว่านะครับนะเพราะว่ามัน ใส่แบบ ไม่ได้รี่ไผนะครับนะ หลังนี้นะครับ เพราะว่ามันปลาดุกมันบ่หลุดบ่ขาดเองแน่นอนครับ เหยื่อของเรานะครับ เอาจังไดก็ไปเบิ้งรอบครับผม เอามาเบิ้งรอบนะครับเนาะ ใส่ไว้ใกล้ๆกันนี่นะครับเบ็ดกับรอบกันเลย มารุ่นนำกันครับ มีหอยตึกตักบ่ครับ บ่มีนะครับนะบ่เข้าแท้ครับ ขออนุญาตไป พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งหลังต่อไปอีกนะครับเนาะ มาเบิ้งเบ็ดหลังนี้พี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ ยังบ่ถึงนะครับเหยื่อยังคือเก่าอยู่นะครับนะ เหยื่อของเรายังคือเก่าอยู่ครับ อ่ะ ไปเบื้องหลังต่อไปนะครับนะ เบื้องรอบหลังนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ มาลุ้นว่ามันสิเข้าบ่ มันมีหอยตำนะครับพี่น้องนะ มันบ่เข้าพี่น้องครับ ไปลุ้นหลังต่อไปอีกครับผม เบ็ดหลังนี้พี่น้อง ปลาบ่อนหลายพี่น้องครับ เหยื่อของเราก็ยังคือเก่าอยู่นะครับ สำหรับเบ็ดหลังนี้นะครับ ไปดูหลังต่อไปอีกครับผม เบื้องหลังต่อไปนะครับนะ หลังนี้ก็บ่ เอ็นนะครับ ไม่น่าจะถึกครับผม เหยื่อของเรายังคือเก่าอยู่ครับ ขออนุญาตพาพ่อแม่พี่น้องไปรุ่นหลังต่อไปอีกนะครับเนาะ ครับผม ยังไงก็ขอให้หมานเนาะครับเนาะ ไปเลยครับ หลังนี้ก็ยังบ่กินนะครับนะคือเก่าอยู่นะครับ นี่ครับ เอาไปรุ่นหลังต่อไปอีกนะครับ ยังบ่หล่อนนะครับนะหลังนี้ก็เลย บ่มือใดก็มือนึงนะครับนะต้องหมานแท้แล้วครับ อ่ะไปรุ่นหลังต่อไปนะครับนะ เบื้องหลังนี่ครับ ผักตบมันลอยมาใส่นะครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับนะ หลุดพี่น้องครับ หลังนี่หลุดนะครับนะ ขออนุญาตแปลงเบ็ดนะครับนะ หลังนี่ หลุดเลยพี่น้องครับผม หลุดหลายพี่น้องเมื่อไหร่ หลังนี่ก็น่าจะบ่ถึงนะครับนะ เดี๋ยวไปเห็นดำๆไหมครับ เหยื่อคือเก่านะครับนะ เอาไปรุ่นหลังต่อไปอีกครับผม อะไรก็ขอให้หมานนะครับเนาะ มารุ่นเบ็ดหลังสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้อง เป็น เหยื่อน่าจะหายแล้วนะครับพี่น้องหลังนี้ บอนสั่งกระต่ายนะครับ สำหรับเหยื่อของเขานะครับ โอ้ถือกัดครับ เหยื่อขาดเลยพี่น้องครับ ปลากัดคอขาดเลยนะครับพี่น้อง สำหรับเบ็ดของเราก็ที่มีซ้ำนี้นะครับเนาะ กับลอบนะครับ อย่างไรก็ ถือว่าหมานอยู่นะครับ สำหรับยามลอบกับยามเบ็ดเมื่อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะ ได้แต้มอยู่ครับผม สำหรับเมื่อนี้นะครับถ้าเบ็ดเฮาบ่หมานนะครับเหยื่อหล่อนไปหลายหลังอยู่ครับ แต่ว่ารอบเฮาหมานครับเมื่อนี้ครับได้แต้มมานับอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ปลาค่อแต้มหนึ่งนะครับนะ ปลาค่อใหญ่นะครับ จังไดกะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ก็นะครับผม เพื่อบ่ให้พลาดคลิปก็กดกระดิ่งนะครับเนาะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับนะ จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแหละครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ จังไดก็มื้อนี้ก็ผมต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับนะ ขอบคุณและสวัสดีครับผม